สวัสดีจ้าสวัสดีแม่ช่างเสริมสวยทุกคนนะหนูพามารู้จักกัน ใครที่กำลังใช้เคราตินสดแสบตาแสบจมูก ใครใช้โปรตีนแสบตาแสบจมูก ใช้อะไรก็ตามเลย ที่เราคาดหวังว่าทำแล้วต้องตรงเทียบงานยืดแต่จบงานมาไม่ว่าจะรอ 2 วันหรือจะล้างเลย แต่ผลลัพธ์ได้แค่บำรุงนุ่มลื่นลดการชี้ฟู หนูอยากจะบอกแม่ช่างเสริมสวยทุกคนว่าเปิดใจให้กว้าง และแม่ใช้ตัวเคราติน WOW Easy ได้เลย เพราะอะไรคะเคราติน WOW Easy ทาโดนผิวหนังได้ไม่กัดผิวไม่ก่อให้เกิดรังแคยังไม่พอนะ ไม่มีฟอร์มาลีน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่กำลังคิดว่าร่างกายไม่ไหวอยากเลิกทำเคราตินละ อย่าเพิ่งเลิกแม่ลองใช้ก่อนเพราะเคราตินคือตัวเดียวที่สร้างเงินให้กับร้านเสริมสวย ร้านไหนที่ไม่ทำเคราติน anti สารพัดอย่างจะไม่จะแสบตาไม่แสบตาไม่ทำแม่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราไปไม่รอดเพราะยุคนี้มีแต่ลูกค้ากลุ่มคนผมเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าเคราตินตัวนี้จึงตอบโจทย์มากที่สุดกับคนผมเสียที่ไม่หยิกเลย ย้ำนะว่าเสียไม่หยิกเลยให้แม่ใช้แบบนี้ เคราตินตัวนี้ทำยากไหมคะโคตรง่ายเลยแม่สระเปิดเกล็ดผมก่อนสระเปิดเกล็ดผมเสร็จแล้วเอาลูกค้าขึ้นมาซับปัดมาดแล้วแม่ไม่ต้องเป่านะเสียเวลาเอาเคราติน WOW Easy ทาลงไปเลยค่ะโคนจรดปลายเอาให้เปียกฉ่ำแฉะเปียกฉ่ำแฉะเหมือนดินสอพองพอกเลยพอเสร็จแล้วเนี่ยแม่จับเวลา 40 นาทีใครจะอบไอ้น้ำอินฟราเรดตามสะดวกนะพอครบเวลาแล้วเนี่ยเอาลูกค้าไปนอนที่อ่างสระแล้วแม่ทำการล้างเคราติน WOW Easy เนี่ยออกแค่นี้ 70% ล้างออกแค่นี้พอล้างให้เหมือนไอตัวยืดกดเลยล้าง 70 เสร็จแล้วไม่ต้องหมักอะไรนะหอบผมลูกค้าขึ้นมาเป่าแห้งเป่าแห้งเสร็จสเปรย์น้ำนมกันความร้อนเดี๋ยวหนูเอามาให้ดูสักครู่แป๊บหนึ่งนะ แม่ก็ทำการฉีดสเปรย์น้ำนมกันความร้อนตัวนี้เอาให้ฉ่ำเลยเพราะสเปรย์น้ำนม save ผมช็อตได้ดีที่สุด หลังจากที่แม่ฉีดจนฉ่ำทั่วละแม่ทำการเป่าแห้งพอเป่าแห้งเสร็จ silky oil หรืออาหารผมใส่แล้วเป่าแห้งแล้วหนีบตอนหนีบจำในใจอยากตรงเหมือนอะไรคะแม่อยากตรงเหมือนยืดไปเอาไฟงานยืดลงมาหนีบถ้าแม่อยากได้แค่ลดการชี้ฟูตามมูตามนี่จะปูจะปีแม่ก็หนีบไฟต่ำพอแม่หนีบเสร็จตอนหนีบไม่ต้องตกใจว่าทำไมไม่นุ่มเลยอ่ะคือเราล้างออก70แล้วเราไม่ได้หมักบำรุงความนุ่มมันยังไม่เกิดเมื่อแม่รีดเสร็จเอาลูกค้าไปนอนที่อ่างสระฉีดน้ำเล็กน้อยหมักสปาเข้าไปเลยปึ้งผมลูกค้ากลับมานุ่มปึ๋งเลยยิ่งใครมีตัวยืดกรดเบอร์2นะแม่ผสมน้ำอุ่นๆแล้วแม่หมักเข้าผมลูกค้าโคตรนุ่มเลยกลับมานุ่มสุดๆเลยจบแม่เอาลูกค้าล้างให้สะอาดขึ้นมาเป่าแห้งฉีดกันความร้อนตัวนี้ต้องมีเพราะดีที่สุด safe ที่สุดถูกที่สุดด้วยพอแม่ฉีดเสร็จอาหารผมเสร็จเป่าแห้งดูความตรงนั่นคือผลลัพธ์การล้าง 70% เป็นเทคนิคใหม่นะฮะมันทำให้ผมลูกค้าเนี่ยตรงง่ายขึ้นด้วยตรงดีขึ้นด้วยแล้วก็เงาวับเลยจบงานแค่นี้ตรงสวยเป๊ะไม่แสบตาไม่แสบจมูกหนูถามว่าแม่จะใช้เคราตินสดหรือแม่จะใช้เคราตินบำบัดต่อไหมถ้าแสบตาหรือทำแล้วไม่ตรงแต่ตัวนี้ทำแล้วตรงเทียบงานยืดต้องเคราติน WOW Easy เชื่อหนูยืดขั้นตอนเดียวตีคู่กับ WOW Easy กลิ่นไม่หลงเหลือเลยแถมตรงเป๊ะ2ขั้นตอนก็ใช้ได้แค่ลงยาโกรกยืดทับแม่ตัวเดียวครบจบซื้อเถอะเชื่อหนูดีกว่าเคราตินทั่วไปที่ทำไม่ตรงเอาว่าถ้าแม่กำลังคิดจะเลิกใช้เพราะแสบตาหรือทำไม่ตรงไม่เจอตัวที่ใช่ถ้าเจอเสียงหนูหยุดแล้วลองสั่งดูก่อนเพราะหนูเป็นคน take care ลูกค้าดีมากติดขัดทักหาปุ๊บตอบปั๊บเลยจ้ะขอบคุณค่ะ